ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ 288 งานแต่งงานของหญิงเปียวและเฉินวูอาจเป็นงานใหญ่ครั้งสุดท้ายที่เจียงหยานสามารถเข้าร่วมได้เพราะในวันที่ 15 หลังจากทั้งคู่แต่งงานกัน เธอล้มป่วยซ้ำแล้วซ้ำเล่าและครั้งนี้แพทย์ของจักรพรรดิพยายามอย่างสุดความสามารถแต่ไม่สามารถปลุกเธอจากอาการโคม่าได้ ฝ่าบาทโปรดอย่าเศร้าโศกอีกต่อไปพระพันปีหลวงแก่ชรามากหากเธอตายแบบนี้จริงๆจะเป็นงานศพที่มีความสุขเจ้าหน้าที่ราชสำนักพยายามอย่างหนักเพื่อเกลี้ยกล่อมหญิงฉีผู้ต้องการทุบตีแพทย์ของจักรพรรดิที่รักษาเจียงหยานฝ่าบาทโปรดสงบสติอารมณ์หากพระพันปีหลวงสิ้นพระชนจริงๆมันไม่เกี่ยวกับทักษะทางการแพทย์ของแพทย์ของจักรพรรดิครูของหญิงชีเฉากัวก็พยายามอย่างหนักเพื่อเกลี้ยกล่อมจักรพรรดิเช่นกัน ฝ่าบาทพวกเราไร้ความสามารถหากพระพันปีหลวงสิ้นพระชนพวกเราเต็มใจที่จะฝังศพร่วมกับเธอหมอหลวงชั้นนำหลิงคุกเข่าต่อหน้าหญิงฉีด้วยความชอบธรรมอย่างยิ่ง ลืมมันไปเถอะฉันก็รู้ว่าอาการป่วยของย่าหลวงไม่ได้เกี่ยวข้องกับทักษะทางการแพทย์ของคุณแต่ได้โปรดหมอหลวงทุกคนคุณต้องคิดหาวิธีอยู่ดีฉันยังอยากคุยกับย่าหลวงอยู่หญิงเฉียดโทษบาปของหมอหลวง แต่เขาได้ขอร้องเช่นนั้นเราจะทำอย่างดีที่สุดคำสั่งหมอหลวงนำหมอหลวง15คนมาและพูดกับหญิงฉีด้วยมือทั้งสองข้าง ในเวลานี้เจียงหยานผู้ซึ่งถูกหญิงฉีและเจ้าหน้าที่ราชสำนักเป็นห่วงลุกขึ้นจากเตียงคนไข้อย่างตรงตัวใช่แล้วครอบครัวของเป่ยโคมาที่ห้องนอนของเธอและเบโลก็ดำเนินการสร้างสิ่งกีดขวางนอกห้องนอนเช่นกัน ท่านอาจารย์พลังนี้มันเป็นไปได้ไหมเจียงหยานมองไปที่สายตาและการได้ยินของเขาซึ่งได้ฟื้นฟูขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ หยานเอ๋ออย่าคิดมากเกินไปฉันทำได้แค่ให้คุณฟื้นคืนสภาพก่อนตายเท่านั้นแต่ฉันยังไม่สามารถเปลี่ยนวันตายของคุณได้เล่อพูดกับเจียงหยานด้วยรอยยิ้ม ศิษย์เข้าใจแล้วอาจารย์ภรรยาของอาจารย์พี่สาวเป่ยแม่เลี้ยงขอบคุณที่มาหาฉันอีกครั้งเจียงหยานเดินไปที่ด้านหน้าของครอบครัวเป่ยไคด้วยใบหน้าที่ตื่นเต้น หยานเอ๋อกำหนดเส้นตายของคุณยังไม่หมดลงในวันนี้คุณเต็มใจไหมเล่อเดินเข้ามาและสัมผัสใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอยของเจียงหยานอย่างอ่อนโยน หลังจากสัมผัสของเล่อใบหน้าของเจียงหยานก็กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งจะเกิดอะไรขึ้นถ้าฉันเต็มใจถ้าฉันไม่เต็มใจล่ะยังไงก็ตามเมื่อคนคนหนึ่งตายทุกอย่างจะว่างเปล่าเจียงหยานโค้งคำนับเล่อ หยานเอ๋ออาจารย์ของคุณอนุญาตให้คุณฟื้นคืนสภาพหนุ่มได้ชั่วคราวเท่านั้น ฉันมีขวดยาอยู่ที่นี่ตราบใดที่คุณดื่มมันคุณสามารถออกจากโลกนี้ไปพร้อมกับใบหน้าที่สวยงามที่สุดได้คุณต้องการมันไหมไคชาหยิบขวดยาออกมาจากแหวนและส่งให้เจียงหยาน นี่ฉันจะดื่มมันยังไงก็ตามโลกได้มองฉันเป็นราชินีปีศาจที่โหดร้ายและไร้ความปราณีแล้วดังนั้นฉันอาจจะเป็นราชินีปีศาจตัวจริงก็ได้เจียงหยานลังเลอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นเธอก็หยิบขวดยาจากมือของไคชาแล้วดื่มมันทันที เนื่องจากคุณเลือกที่จะเป็นราชินีปีศาจตัวจริงฉันช่วยคุณได้เจียงเฉินเดินไปข้างหน้าเจียงหยาน ขอบคุณนะ แม่เลี้ยงฉันรู้ว่าพี่ชายของฉัน และฉันได้รับการช่วยชีวิตโดยคุณ หากไม่มีคุณพี่ชายของฉัน และฉันจะไม่ได้เห็นโลกนี้ เจียงหยานโค้งคำนับเจียงเฉินเช่นกัน ไม่เพียงแต่คุณและพี่ชายของคุณเท่านั้น แต่รวมถึงลูกสาวคนแรกและลูกชายคนที่สามของคุณด้วย ทั้งสองคนได้รับการช่วยชีวิตโดยฉัน เจียงเฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ใช่ใช่ฉันจำได้ว่าแม่เลี้ยงของฉันได้ช่วยชีวิตเลียและเฮงเกอร์เช่นกัน คุณเป็นผู้อุปถัมภ์ครอบครัวของเราจริงๆ เจียงหยานโค้งคำนับเจียงเฉินอีกครั้ง พี่สาวหยานอาพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันสับสนจริงๆนะ ฉันเรียกแม่ของคุณว่าพี่สาวจริงเว้ย แต่ฉันก็ยังเรียกคุณว่าพี่สาวหยานอยู่ดี ก่อนที่เจียงเฉินจะพูดเป่ยชาก็มาหาเจียงหยานเช่นกันใครเป็นคนทำให้คุณพี่สาวเป่ยไม่เคยโตเป็นผู้ใหญ่เจียงหยานแต่หัวของเป่ยชาด้วยรอยยิ้ม ฉันเฮลืมมันไปเถอะฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับปัญหานี้อีกต่อไปแล้ว เป่ยชาพูดด้วยท่าทางดูถูกตัวเอง ต่อมาครอบครัวของเป่ยไคและเจียงหยานก็พูดคุยกันถึงเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับเส้นทางการเติบโตของกันและกัน เวลาผ่านไปอย่างช้าๆ โดยไม่รู้ตัวเป็นเวลา1 ชั่วโมง ท่านอาจารย์ภรรยาของท่านอาจารย์พี่สาวเป่ยแม่เลี้ยง ดูเหมือนว่าฉันจะมีเวลาเหลืออยู่น้อยมาก ฉันอยากจะทิ้งช่วงเวลาสุดท้ายนี้ไว้กับครอบครัวของฉัน ไม่หรอกคุณ พวกเขาเป็นสมาชิกในครอบครัวของฉันด้วย ฉันหมายถึงญาติสายเลือดของฉันทันทีที่เสียงนั้นเงียบลง เจียงหยานก็โค้งคำนับครอบครัวของเป่ยไค3 ครั้ง นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เจียงหยานโค้งคำนับครอบครัวของเป่ยไค หลังจากได้รับความปรารถนาสุดท้ายของเจียงหยาน ครอบครัวของเป่ยไคก็เดินไปข้างหน้าทีละคน และกอดกันเป็นครั้งสุดท้าย จากนั้นพวกเขาก็หายตัวไปจากสายตาของกันและกัน ในเวลาเดียวกัน กำแพงกั้นนอกพระราชวังก็หายไปเช่นกัน เมื่อกำแพงกั้นนอกพระราชวังหายไป หญิงฉีที่วิตกกังวล และคนอื่นๆ ก็เข้าไปในพระราชวังพร้อมกัน เป็นผลให้พวกเขาเห็นเจียงหยาน ผู้ซึ่งกระตือรือร้นจริงๆ ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ต้อนรับการมาถึงของพวกเขา คุณยายคุณเป็นคุณยายหรือเปล่า เมื่อเห็นรูปลักษณ์ที่อ่อนเยาว์ของเจียงหยาน หญิงฉีก็ไม่แน่ใจในชั่วขณะ ฉีเอ๋ออี้ฟางเปียวเอ๋อพวกเขาพูดเสมอว่าฉันเป็นราชินีปีศาจ คุณคิดว่ารูปลักษณ์ปัจจุบันของฉันสอดคล้องกับลักษณะของราชินีปีศาจหรือไม่ เจียงหยานถามกลับด้วยท่าทางถ่อมตัวและดูถูกตัวเอง ไม่พวกเขาพูดเรื่องไร้สาระกันหมดคุณยาย คุณไม่ใช่ราชินีปีศาจ คุณคือคุณเป็นนางฟ้าจากสวรรค์ที่ลงมายังโลก หญิงฉีเดินเข้าไปหาเจียงหยานด้วยความตื่นเต้น และเขาก็มองไปที่คุณยายของเขาอย่างระมัดระวัง โอเค ฉีเอ๋อไม่ว่าจะเป็นราชินีปีศาจหรือนางฟ้าที่ลงมายังโลก ฉันไม่เสียใจในชีวิตนี้ ดังนั้นฉันไม่สนใจว่าหนังสือประวัติศาสตร์จะประเมินฉันอย่างไร ฉีเอ๋อคุณเป็นจักรพรรดิที่ดี แต่เจ้าอารมณ์ไม่ดีจริงๆ ด้วยเหตุนี้พระพันปีจึงหวังว่าคุณจะสามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้มากที่สุดในอนาคต และอย่าตัดสินชีวิตและความตายของผู้อื่น ตามความชอบและความไม่ชอบของคุณเอง ฉีเอ๋อหลังจากที่ฉันออกไปคุณควรปล่อยลี่จี้จากกระทรวงลงโทษ ไม่ว่าฉันจะป่วยหรือไม่ก็ตาม ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเธอ นอกจากนี้คุณต้องจำไว้ว่าอย่าทำอะไรที่จะทำให้เกิดการนองเลือดในราชวงศ์ และฉันทำไม่ได้อีกแล้ว ดูเหมือนว่าเวลาของฉันจะมาถึงแล้วจริงๆ เจียงหยานต้องการบอกหญิงฉีบางอย่าง แต่เวลาไม่อำนวย ดังนั้นเจียงหยานจึงใช้ประโยชน์จากความแข็งแกร่งที่เหลืออยู่ และเดินไปที่เตียงคนป่วยของเธอ จากนั้นเธอก็นอนลงบนเตียงคนป่วยพร้อมกับรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ แม่หยานเอ๋ออยู่ที่นี่เพื่อพบคุณหลังจากเจียงหยานพูดคำสุดท้ายของเธอในโลกนี้จบ เธอก็หลับตาลงโดยไม่เสียใจใดๆ ทันทีที่เจียงหยานหลับตาลงดอกไม้นานาพันธุ์ก็เบ่งบานออกมาจากอากาศบางๆบนเตียงคนป่วยใต้ตัวเธอ และทั้งหมดนี้เป็นผลงานของรัฐมนตรีผู้ยอมจำนน ในเวลาเดียวกัน สิ่งนี้ยังทำให้ชีวิตในตำนานของพระพันปีผู้นี้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบและลึกลับอีกด้วย